ตอนที่ยังเด็กๆเนี่ยก็ยังไม่เคยมีความคิดว่าเออเราเป็นคนที่มีไม่มีค่าอะไรเลยในสังคมนะ ทุกคนก็ไม่คาดหวังกับเราว่าเราโตมาเราจะเลี้ยงดูใครได้พ่อแม่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะมาทำจะมาให้เราทำงานแล้วก็ส่งเงินให้ไม่มีทุกคนก็มองว่าเราเป็นภาระที่จะต้องเลี้ยงดูเป็นภาระของสังคมต่อไปนะ มันเป็นเรื่องของการ เปิดใจเนาะอันที่หนึ่งผมคิดว่าสังคมควรจะต้องเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ให้มากขึ้นนะคือผมเข้าใจแหละว่าโอเคแหละไม่เคยเห็นคนพิการทำงานก็อาจจะนึกไม่ออกว่ามันจะทำได้ยังไงนะครับมันเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ต้องให้โอกาสต้องลองทำคือไม่อยากให้สังคมเป็นแบบสังคมที่แบบปิดตั้งแต่ที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างหรือทำอะไรไม่ได้บ้างนะบางทีคุณก็อาจจะปิดโอกาสในการที่ที่จะสร้างคนที่มีศักยภาพขึ้นมาได้ คือเราเป็นมนุษย์เราก็ต้องการที่จะมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เหมือนกันเนาะ การที่เราจะมีศักดิ์ศรี ในความเป็นมนุษย์ได้เนี่ยนะครับหนึ่งก็คือเราต้องได้รับการยอมรับจากสังคมนะครับเราต้องสามารถที่จะเข้าถึงการศึกษานะครับสามารถที่จะได้มีความรู้ได้เลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูคนอื่นได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับถ้าเราไม่สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เราก็จะกลายเป็นภาระแล้วก็สุดท้ายมันก็ตกไปอยู่ที่สังคมอยู่ดีที่จะต้องมาเสียงบประมาณในการที่จะต้องมาดูแลเราซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการเราคิดว่าเราดูแลตัวเองได้แล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้